เบลล่า ราณี อยู่บ้านชิลๆ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากความสามารถที่ตอนนี้โสดแล้ว และก็ยังคงใช้ชีวิตฉบับสาวโสดไปเรื่อยๆ สำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปญ ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักว่า ตอนนี้เธอนั้นแฮปปี้ดี ทำงานมีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบบ้าง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ล่าสุดในอินสตาแกรมของเบลล่า เธอได้ออกมาโพสต์ภาพให้แฟนคลับได้หายคิดถึง เป็นภาพวันว่างๆสบายๆ อยู่กับครอบครัวและน้องหมา โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Lazy Wednesday หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย พร้อมทั้งชมว่าครอบครัวสุขสันต์ ดูได้จากรอยยิ้มของสาวเบลล่า ก็รู้เลยค่ะว่าชีวิตสาวโสดนั้นแฮปปี้มาก